สวัสดีค่ะ พบกับรายการพาร์กินสันวาไรตี้นะคะ พบกับดิฉันนางสาวกุลธิดาแสนแดงพยาบาลวิชาชีพค่ะ
และดิฉันนะคะนางสาวพิจวรรณบุษาค่ะกายภาพบำบัดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณเดียนะคะได้พูดคุยกับอาจารย์รุ่งโรจน์นะคะ ในหัวข้อเกี่ยวกับการบริหารปอดนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ที่จะมาช่วยสาธิตวิธีการใช้ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะวิธีการใช้นั้นใช้ยังไงนะคะ อาจจะต้องรบกวนคุณเดียนะคะ ช่วยสาธิตให้กับทางเราด้วยนะคะ
ค่ะก่อนจะไปพูดถึงวิธีการใช้นะคะเรามารู้จักกันก่อนเลยอันนี้นะคะคือเครื่องบริหารปอดค่ะที่เรียกว่า Triflow เนาะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องบริหารปอดเอาไว้ช่วยเพิ่มปริมาตรออกซิเจนในปอดนะคะเพื่อให้ปอดเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นค่ะวิธีการใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นการดูด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้นะคะคือ ที่เราต้องเอามาครอบในปากของเราเนาะ ขณะใช้เนี่ยเราต้องนั่งหลังตรง หรือ นั่งพิงเก้าอี้ไปก็ได้ ทีนี้เราก็จะจับไว้ใช่ทีนี้เอาตรงใสๆเนี่ยค่ะที่ทุกท่านเห็นนะ เอาครอบปากเลย อันนี้หนึ่งครั้งแล้ว ก็คือถ้าบอลขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูก1ลูก2ลูก3เนี่ยก็ถือว่าขึ้นเหมือนกันถ้าท่านใดอะค่ะดูดเข้าไปแล้วไม่ขึ้นทั้ง3ลูกไม่ต้องกังวล ขอแค่ให้ลูกบอลขึ้นแล้วก็ค้างไว้สัก 3-5 วิหรือเท่าที่เราไหว ทำ 5-10 ครั้งเท่ากับ1รอบนะคะ แบ่งเป็นเซตๆก็ได้ค่ะในแต่ละวันซึ่งปกติแล้วอะค่ะเราจะแนะนำให้ คนไข้นะคะทำประมาณ100ครั้งต่อวันแต่ถ้าท่านใดไม่ไหวแบ่งเป็นเซต 5-10 ครั้งต่อรอบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนค่ะแต่ขอให้ในการบริหารปอดด้วยเครื่อง Triflow อะค่ะขอให้ไม่มีการผิดปกติอย่างเช่นวิงเวียนศีรษะหรือเหนื่อยนะคะ
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีอาการระหว่างทำมีอาการวิงเวียนศีรษะก็ให้หยุดทำและพักก่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าได้ความรู้มากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเดียมากๆนะคะสำหรับการให้ข้อมูลในวันนี้นะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ